สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์นี้อาจารย์เตรียมไว้ให้หกลัคนาเหมือนเดิม นะหกลัคนาจะพูดแบบไม่เรียงนะ ก็พูดดีหมดทุกคนนะ ลัคนาที่หนึ่งลัคนาเมษ นะลัคนาเมษเนี่ยติดโผช่วงนี้ติดโผเป็นประจำนะ เนื่องจากว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาที่ดาวมฤตยูมากลุ่มลัคนาเนี่ยมันทำให้เราวุ่นวายมีปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะเออก็ถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะเออลาภะเป็นลาภะทับตัวกระดุมพระทับตัวนะชาวเมษนี่ถือว่าโอ้โห พีคนะพีคเลยนะเออใครที่ไม่ ไม่ได้ตังค์ไม่ดีตอนนี้แสดงว่าทำบุญมาไม่พอแล้วนะ
ต้องทำเพิ่มอืม
เออต้องทำเพิ่มเลยเอาลัคนาที่สองลัคนาเมถุน
ค่ะ
เมถุนเนี่ยก็คือถือว่าโดดเด่นมากเลยนะเนื่องจากว่า เอ่อมีดาวโดดเด่นมาอยู่ในเรือนลาภะนะหลายดวงลาภะก็หมายโชคลาภหมายถึงโอกาสความสำเร็จต่างๆนะครับ เอาต่อไป ลัคนาที่สามนะครับลัคนามีน นะชาวลัคนามีนเนี่ยเรียกว่ามุ่งมั่นหาเงินเลยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีโอกาสดีๆที่จะ
ค่ะ
เก็บเกี่ยวผลตอบแทนนะ ลัคนาที่สี่ ลัคนาธนู นะถือว่า ชาวธนูเนี่ยก็ยังมีความโดดเด่นอยู่เนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยก็ยังอยู่ในภพที่สี่ของดวงชะตา
ค่ะ
นะถือว่าเป็นเกณฑ์พิเศษที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์
อืม ก็เป็น
นะ เอ่อมีดาวพระอาทิตย์มาร่วมอีก
จะนับไปไงจ๊ะหนึ่ง สอง สาม สี่สหัชชะเหรอคะอาจารย์
อ่าสี่ อ่านี่อยู่นี่
อ๋อ อยู่พันธุนะคะ
พันธุ อ่าแล้วก็มีดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมเป็นคู่มิตรอยู่ในเรือนพันธุ
อืมค่ะ
ฉะนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตั้งแต่สัปดาห์นี้เนี่ยมันจะพีคขึ้นเรื่อยๆอยู่เนี่ยเพราะเปลี่ยนเป็นปีเถาะแล้วพอเป็นปีเถาะปั๊บเนี่ยนะชาวธนูจะแบบ
อืม
พีคขึ้นอย่างนี้เลยนะ
อื
take off take off
ม ใจเย็น ๆ นะคะชาวธนูนะคะ
อ่า มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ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 เลยอ่ะเออ
คือมันจะไม่เร็วเหมือนใจเรานะ ฉะนั้นต้องแบบไปเรื่อย
ยิ่งหลังสิบเก้าเมษาไปนี่ยิ่งโอ้โหชีวิตเปลี่ยนแล้ว
ๆ อืม
สบายผ่อนคลายมีความสุขความสบายใจแต่ถ้าใครเป็นชาวธนูแล้วพอดาวพฤหัสย้ายแล้วยังไม่ดีอีกโอ้โห
ธนู
ไปซ่อมตัวเองด่วน
ต้องไปดูว่า เอ๊ะ เรา
ไปเข้ากรรมฐานเลยแสดงว่าเฮ้ยเราบุญไม่พอแล้วเนี่ย
เราผูกผิดด้วยไหม ไปดูเวลาจริง
เออนะ
ๆ จ ก่อน อาจจะเป็นแบบลัคนาอื่นไหม อะไรอย่างงี้นะคะ
เออ อ้าวต่อไปลัคนาที่ห้านะครับ
ค่ะ
ลัคนาตุล นะชาวลัคนาตุลนี่ถือว่าโดดเด่นเลยนะมีดาวดีๆเข้ามาเล็งดวงชะตานะครับก็จัดให้เป็นสุดยอดคนดี
ค่ะ
ลัคนาสุดท้ายลัคนาที่หก ลัคนาสิงห์ โอ้ชาวลัคนาสิงห์เมื่อกี้พูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะก็คือเจ้าเรือนลาภะจะเสิร์ช
แล้วดวงดีมาก อืม
เสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะพอเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วไปเดินหน้าอยู่ในเรือนสุภะด้วยนะฉะนั้นมีโอกาสดีๆมีความสำเร็จสมปรารถนาในดวงชะตา
อืม ค่ะ
ปี สองห้าหก ดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ทั้งดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส พร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตราย ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคล เสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร เพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำ กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์